สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวสวนนะครับ วันนี้มาดูเสี่ยบอลครับสับเกียร์สองขึ้นกระทาขึ้นกันนานะครับคันนา นี่ครับ ดูครับ จะไหวไหม โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว เงอ